สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารไอซ์เบิก ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารไอดี
กลับมาในช่วงนี้ผมจะพาคุณผู้ชมไปพบกับธุรกิจที่ลงทุนสูงขึ้นมาอีกหน่อยครับ แต่ไม่ถึงกับสูงมากนะครับ ด้วยงบประมาณหลักหมื่นครับ แต่ต้องขอบอกว่าผลตอบแทนที่ได้กลับมานี่ ระดับหลักแสนเลยทีเดียวครับ ธุรกิจที่ว่านี้คืออะไร เราไปติดตามชมกันเลยครับ พี่สีครับอย่างตอนนี้เราเข้ามาข้างในแล้วเนี่ยอย่างสินค้าหลักๆก็คือเป็นพลาสติกทั้งหมด
ครับ
แต่ว่าอย่างนี้เราแยกประเภทของสินค้ายังไงครับ
ใช่ สินค้าบางคนถามว่าทำธุรกิจไทยพลาสติก
<coughs> ครับ
มันจะไปรอดเหรอ
อ่า
นี่ครับเป็นคำที่แบบว่าสินค้าพลาสติกจะมีอะไรบ้าง ถังกะละมังแค่นั้นเอง
อืม
แต่ข้อเท็จจริงนะครับ สินค้าพลาสติกเนี่ยมีเป็นพันๆรายการ
อืม
เรามีตั้งแต่ชิ้นเล็กนะฮะตั้งแต่ชิ้นละแปดบาท
อืม ครับ
นะฮะ จนถึงสิบหกบาท นี่คือราคาส่งที่สามารถไปประกอบอาชีพ
อ๋อ ครับ
อย่างคนยังที่ทำยี่สิบอยู่แล้วก็สามารถไปเติมเต็มได้เลย
ครับ อ๋อแต่จริงๆแล้วในนี้นี่ไม่ใช่มีไม่ใช่มีฟิกยี่สิบเลยมีถูกกว่านั้นก็มี
มีถูกกว่ามีนะฮะ
อ๋อ
มีใหญ่กว่านี้ก็มีนะฮะแต่กลุ่มที่ว่าตอนนี้ที่เขาใช้เยอะที่สุดก็คือกลุ่มยี่สิบบาท
ครับ ครับ
ซึ่งถ้าเราดูสินค้าแล้วเนี่ยนะฮะ จะสังเกตว่าถ้าเทียบกับห้างเนี่ยต่างฟ้ากับดินเลย
ฮะ ใช่ใช่
เรื่องราคานะครับ เนื่องจากว่าอย่างเช่นของเราเนี่ยยี่สิบบาทเนี่ย ถ้าไปในห้างก็ต้องมีหกเก้าเจ็ดเก้าแล้ว ลูกค้าเอาไปขายยังไม่ออก
ครับ
แต่มีการแตกมีการชำรุดก็มาเคลมได้เลย ฟรี
อืม
นะฮะ นี่คือจุดเด่น นั่นหมายความว่าเขาขายได้ทุกชิ้น
ครับ
ไม่มีแบบไปค้างสต็อกไปอะไรเงี้ย
ครับจริงๆแล้วถ้าถ้าเราจะลงทุนเนี้ยเฮียฉีมีวิธีแนะนำยังไงบ้างครับอย่าง
ก็
เรื่องทำเลต้องเป็นแบบไหนฮะ
ใช่ ก็คือถ้าทุกท่านที่สนใจนะฮะ
อืม ครับ
เวลาเข้ามาหาผมเนี่ย ผมก็จะบอกทุกวิธีทาง ตั้งแต่ขั้นเบื้องต้นเลยนะฮะ
ครับ
ด้วยงบประมาณที่เขามี
ครับ
นะฮะทำ
สมมุติว่าผมมีหมื่นหนึ่งได้ไหม
คือเราก็จะแนะนำหลายๆประเด็นนะครับ
ครับ
เพราะว่าสินค้าเราเนี่ย ที่ลูกค้าเขาทำอยู่เนี่ย วันหนึ่งเขาก็ขายได้วันละหมื่นอยู่แล้ว
อืม
เพราะนั้นการที่เราจะลงทุนแค่หมื่นเดียว เพื่อไปขายเอาหมื่นเนี่ย มันก็ยาก
อ๋อ
เพราะนั้นถ้าเราจะขายวันละหมื่นเนี่ย อย่างต่ำนะฮะ ที่ผมมองไว้ให้ลูกค้าก็คือ สามหมื่น บาท
ครับ
ทำไมต้องพูด สามหมื่น บาท เห็นไหมครับ ผมจะพูด สามหมื่น ตลอด
อา
คือธุรกิจตัวนี้มันเป็นธุรกิจที่ลงทุนน้อย แต่ได้ภาพใหญ่
ฮะ
คือ สามหมื่น บาทของท่านเนี่ยนะฮะ เต็มปิกอัพที่ต่อตู้ใหญ่ๆนะฮะ
ครับ
นั่นแหละ สามหมื่น บาท เพราะนั้นลูกค้าเอาไปเลขายตามท้องตลาดอย่างเงี้ย เขาขายสองวันหมด
อุ้ยสองวันหมด
สองวันหมดฮะ
สองวันได้แสนหนึ่ง
สองวันหมด สามหมื่น
หมดสามหมื่นนี้จะได้ได้คืนประมาณเท่าไหร่
ทีนี้ถามว่า สามหมื่นเนี่ยเขาจะมีกำไรอยู่เท่าไหร่
เออ
ถ้าหมดในหนึ่งคัน
อ่ะอยากรู้
สามหมื่นบาทเขาจะมีกำไรอยู่ที่
ฮะ
แปดพัน โดยเฉลี่ย
โดยเฉลี่ยแปดพันเออไม่เร็วนะสองวันเอง
ใช่ เพราะนั้น แปดพัน ขายสองวันหมด
อืม
เท่ากับว่าวันหนึ่งเขาจะมีรายได้เดือนวันละ สี่พัน
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าเดือนหนึ่งนั่นหมายความว่าการลงทุนแค่ สามหมื่น บาท เขาจะมีรายได้ถึงแสนสองต่อเดือน
โอ
นี่คือธุรกิจที่น่าลงทุนที่สุดนะฮะ
้
ในยุคแบบวิกฤตแบบนี้นะครับ
และตอนนี้นะฮะมีแฟรนไชส์ก็เกือบจะสองร้อยแล้วเนี่ยนะฮะธุรกิจแฟรนไชส์มันคือธุรกิจที่อย่างผมเนี่ยขอเป็นแฟรนไชส์พี่ผมก็คือซื้อแฟรนไชส์จ่ายตังค์ให้พี่
อืม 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 อ่า
ผมจะได้อะไรบ้างแล้วถ้าผมจะเปิดโรงงานเอง
อ่า อืมอืม
ทำไมผมต้องซื้อพี่ด้วยผมไม่ต้องจ่ายตังค์ให้พี่เดี๋ยวผมเปิดโรงงานเองไม่ได้เหรอพี่
อืมอืมอ่านี่คืออย่างนี้นะ
ครับ
การทำธุรกิจเนี่ยเราจะทำได้ดีเนี่ย
ครับ
เราต้องมีมีความรู้รู้จริงใช่ไหมรู้จริงเนี่ยแฟรนไชส์ซีเราเรา
อืม
training ให้หมดอ่า training จากของจริงนะ
จากเริ่มแบบเป็นศูนย์
อ่าสร้างวิชาชีพจริงๆถูกจากไม่รู้เรื่องอะไรมาเลย
ครับ อืม
แล้วก็ต้องมีระบบ อะไรก็ตามต้องมีระบบ ระบบคือเรามี อี อาร์ พี เรามี CoServ ของตัวเอง เรามีระบบ Recycling Wisdom
อืม
อ่าข้อมูลทุกอย่างเราเข้าเซิร์ฟเวอร์หมด ตัดกำไรขาดทุนสต็อกเช็ค
อืม อืม
one click เลย คลิกเดียว รู้เรื่องเลย
ปึ๊บ
รู้ทุกอย่างเลย ว่าวันนี้อะไรเข้าออก ลูกน้องขายของผิดราคาไม่ได้ ต่อกับลิงก์กับกิโลดิจิตอลมา โกงเราไม่ได้อีก อย่างเงี้ยมี จี พี เอสเช็คอีก
อ๋อ อ๋อนึกออกแล้วนึกออกแล้ว
อ่าอันนี้คือเรียกว่าระบบ อี อาร์ พี เนี่ยแพงมาก ในองค์กรระดับ เอส เอ็ม อี เนี่ยหาคนมียาก
อืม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 
คนที่องค์กรระดับพี่นะ
ครับ
ถ้าซื้อมาเนี่ยหลายสิบล้านบาท แต่เราพัฒนาขึ้นเองเออเราเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์เอง
อ๋อ คลิกเดียวรู้หมดเลย
รู้เรื่องเลย
ระบบไหนช่วงไหนที่โกงเงินเรา
ออกบิลออกอะไรได้หมดอ่าใช่
อ๋อเข้ามา ยี่สิบ กิโลควรเป็นเงินเท่านี้เงินมันหายไปได้ตอนไหน
ใช่ เวลาตั้งราคาก็มีลำดับชั้นของการทำงานไง
ครับ
เจ้าของเป็นผู้ตั้งราคาซื้อขายแต่ละวันนะ
ครับ
ขายผิดราคาไม่ได้ อย่างเวลาขายของถ้าขายต่ำกว่าราคาคีย์ไม่เข้า
อืม
ระบบคีย์ไม่เข้าเลยต้องใช้รหัส
อืม
รหัสก็ ต้องตามราคา ราคาสูงได้ไง เวลาเราขายอ่ะสูงได้แต่ต่ำไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
อืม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  อ๋อแฟรนไชส์ต้องรู้ลึกแล้วก็รู้จริงด้วย
ถูกต้องแฟรนไชส์มันคือ
กลางทาง
เอฟ วัน
อืม
มันคือ Ferrari ที่เราจะนำเราไปสู่เป้าหมายที่ง่ายขึ้น การประสบความสำเร็จที่ง่ายขึ้น
อื
แต่ถ้าเราแบบเก่งแค่ไหนอะ
ม
ไปขับตุ๊กตุ๊กใช้เวลาเดินทางกี่ปีอะ
อืมอืม
ใช่ไหมนี่แลกจากประสบการณ์ปุ๊บโอ้โหพลาสติกนี่เวลาเช็คเชื้อทำยังไงครับ
เออเออเออ
ดึงไงอย่างนี้อย่างนี้อ่ะอย่างนี้
เห็นภาพอะฮะเห็นภาพเลยครับแล้วอย่างนี้ผมต้องมีเงินเท่าไหร่ถึงจะเป็นแฟรนไชส์พี่ได้ครับ
อืมอืม อ่าเฉพาะค่าแฟรนไชส์นะแฟรนไชส์ก็คือ สองหมื่นเก้า สองหมื่นเก้าพัน บาท
ครับ
อ่านี่ชุดเริ่มต้นนะแล้วก็ไล่ไปแสนกว่าสองแสนกว่าอะไรอย่างเงี้ย
มีหลายระดับ
อ่าใช่มีหลายระดับแล้วแต่เครื่องจักรละ
อ๋อเดี๋ยวจะมีเครื่องจักรให้ด้วยนะเนี่ยคุณผู้ชมฮะนอกจากเครื่องจักรนะที่ที่แฟรนไชส์จะได้แล้วเนี่ย
อ่า ใช่ อือฮึ อืม
ผมจำเป็นต้องต้องมีมีโรงงานมีโกดังสูงไหมหรือจำเป็นต้องมีพื้นที่ที่มันใหญ่สิบสี่ไร่อย่างนี้ไหมฮะ
ไม่ต้องมีแต่ต้องมีที่ดินนะที่ดินเนี่ยถ้าเป็นที่เช่าต้องมีสัญญาเช่า
ครับ อื
อ่าแต่ถ้าเป็นที่ตัวเองโอเค
ม อืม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 
ต้องมีที่ดินอย่างน้อยก็ต้องสัก สองร้อย ตารางวากำลังสวยนะ
สองร้อยตารางวา
เวลาทำเวลามันขยายขยายได้ เพราะว่างานขยะมันเล่นได้หลายแบบ บางคนซื้อทุกอย่าง
ครับ
อ่ะ อย่างพี่ซื้อมันทุกอย่างเลย ต้อง
อืมอืม
นี่สากกระเบือยังชั่งโลมาเลยนะ เออ แบบที่มีลงมีเรือรบมาด้วยนะเออไม่แน่นะ
ครับผม
คืออ่าใช่
ยันเรือรบเลยครับ
แต่ว่าแต่คนอื่นคนทั่วไปเขาอาจจะซื้อขวดขุ่นอย่างเดียว
เออ เออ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 
อ่าขวดไฮเดนอย่างเดียว พี พี อย่างเดียว หรือเหล็กอย่างเดียว
เออ
อลูมิเนียมอย่างเดียว อย่างนี้
อืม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 
อ่า
อันนี้เอาหมดเลย
ใช่
อ๋อมีพื้นที่นิดนึงฮะราคาไม่แพง
อืม อืม
นี่แล้วถ้าคุณจะเข้ามาในแฟรนไชส์ใน Facebook มีติดต่อไหมครับพี่
อืม คือก็เข้า Facebook ก็ search ปราบขยะนะ ว่าถ้าเกิดใครอยากจะสนใจ
ปราบขยะ
search ปราบขยะ ใน Google ก็เจอแล้ว ปราบขยะ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ก็ลอง ลองดูนะ ถ้าใครหา หาไม่เจอไม่มีทางหาได้
ครับ
ก็อย่าไปทำมันเลย เหนื่อย ใช่ไหม อืม
<laughs>
เป็นยังไงบ้างครับกับเทปพิเศษที่ทางรายการรวบรวมมาเพื่อเป็นของขวัญให้คุณผู้ชมในการส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ที่จะถึงนี้ ทางรายการก็หวังว่าจะเป็นข้อมูลที่ดีให้กับผู้ที่สนใจอยากมีธุรกิจเป็นของตัวเองไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับวันนี้นะครับทางรายการทำงานทำเงินก็ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการครับผลิตภัณฑ์เสริมอาหารไอซ์เบิร์กครับที่จะช่วยดูแลคุณให้แข็งแรงทุกวันด้วยสารสกัดอันทรงคุณค่าอย่างตั้งทังเช่าโสมเกาหลีโสมไซบีเรียสารสกัดจากหอยนางรมและสารสกัดที่ทรงคุณค่าต่างๆอีกมากมายนะครับรวมถึงผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร ไอ ดี ที่จะดีต่อสมองตาและตับของคุณให้ดีอยู่เสมอให้ดีทุกวันนะครับส่วนคุณผู้ชมท่านใดที่ต้องการรับชมรายการย้อนหลังนะครับก็สามารถรับชมได้ทาง Facebook Fanpage ทำงานทำเงินครับหรือช่อง YouTube นะครับช่อง ME Channel ครับแล้วก็อย่าลืม Subscribe ติดตามชมอัปเดตกันได้ทุกอาทิตย์เลยนะครับส่วนในวันนี้ผมและทีมงานทำงานทำเงินก็หวังว่าเราจะเป็นส่วนหนึ่งในการสานฝันการทำธุรกิจของคุณให้เป็นจริงได้โชคดีครับ